ชายเจ็ดคนหายไปพร้อมรถยนต์กระบะที่พวกเขาใช้เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพรถยนต์รับจ้าง ขณะขับรถอยู่บนถนนเพชรเกษมหรือทางหลวงหมายเลขสี่มุ่งหน้าลงใต้ ในจำนวนเจ็ดคนนี้ พบว่าห้าคนเสียชีวิตแต่มีผู้รอดชีวิตสองคน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบนถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พ่อของวัชระสืบเชื้อ เข้าแจ้งความขอความช่วยเหลือจากตำรวจกองปราบ หลังเขาหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมหรือ สิบสี่ วันก่อนหน้านั้น ครอบครัวของวัชระทำอาชีพรถยนต์รับจ้าง วันที่เขาหายตัวไปมีชายนิรนามโทรศัพท์เข้าหมายเลขที่ติดไว้ข้างรถยนต์เพื่อว่าจ้างวัชระให้ตีรถเปล่าไปขนของจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรกลับเข้ามากรุงเทพ
พอดีจะจ้างตีรถเปล่าพี่ไปที่อำเภอหลังสวน ชุมพรนะครับ
เดินทางออกประมาณกี่โมงครับ
สักพรุ่งนี้เย็นๆฮะ ครับหลังเลิกงาน
ได้ครับได้ครับ ครับสวัสดีครับ
เขาออกเดินทางจากกรุงเทพพร้อมผู้ว่าจ้างช่วงเย็นวันที่ สาม มีนาคม ระหว่างนั้นผู้เป็นภรรยาโทรศัพท์ติดต่อกับวัชระเป็นระยะ และจุดสุดท้ายที่ติดต่อกันทางโทรศัพท์ได้คือบริเวณเขาย้อยเพชรบุรีจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ตำรวจกองปราบเริ่มสืบสวนแล้วก็พบว่าเคยมีคนขับรถกระบะรับจ้างหายไปคล้ายกันแบบนี้มาก่อนสองคนคือนายรอบรอบแคว้นและนายจุลศิลป์สลวงศิลป์ถูกว่าจ้างให้ขับรถไปขนของที่ชุมพรเหมือนกัน
ผู้ขับขี่รถรับจ้างต่างๆเนี่ยก็คือจะไปจอดรถแล้วก็ติดเบอร์โทรไว้ข้างรถ ตามเส้นทางถนนต่างๆเพื่อให้คนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยเห็นว่าเป็นรถรับจ้างอยากจะขนว่าจ้างไปขนย้ายสิ่งของอะไรก็ให้โทรไปโดยการที่โทรไปอย่างนั้นก็คือแบบ เขาก็ไม่ได้มีการรับรับแจ้งหรือรับรายละเอียดว่าผู้ว่าจ้างเป็นใคร จะไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งญาติไว้ว่า เกี่ยวกับข้อมูลของผู้ว่าจ้างว่าว่าเป็นใครอะไรยังไงมันก็ทำให้ค่อนข้างจะตรวจสอบและสืบสวนยากว่า ว่าคนร้ายเป็นใคร
ในขณะที่ตำรวจกองปราบเริ่มหาความเชื่อมโยงการสูญหายของทั้งสามคน กลับเกิดเหตุการณ์คนขับรถกระบะรับจ้างถูกพบเสียชีวิตสองคนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือนายจำนงศรีรชาติเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดชุมพรและนายสมศักดิ์จำปาเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คดีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า ผู้ที่สูญหายเนี่ยประกอบอาชีพเหมือนกันก็คือขับรถรับจ้างเหมือนกันทั้งหมดทั้ง สี่ห้า รายนะครับในเบื้องต้นตอนแรก แล้วก็ จังหวัดที่ ถูกว่าจ้างให้ไปขนย้ายสิ่งของเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดชุมพรเหมือนกันเมื่อได้รับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยผมก็มาทำตารางเปรียบเทียบเกี่ยวกับพยานหลักฐานแล้วก็ข้อมูล ต่างๆในแต่ละคดีก็พบว่าในแต่ละคดีเนี่ยมันมีจุดที่มันเชื่อมโยงกันในหลายๆเรื่องนะครับจึงเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะครับ
พื้นที่เกิดเหตุคนขับรถกระบะรับจ้างหายและเสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคเจ็ด เมื่อตำรวจแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็พบว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งปีเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนขับรถกระบะรับจ้างสองคนในพื้นที่สภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีแต่ทั้งสองคนรอดชีวิต ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มนตรีกาลามถูกชายปริศนาว่าจ้างให้ไปขนของที่จังหวัดชุมพร เขาไปรับชายคนนั้นแล้วขับรถไปตามทางหลวงหมายเลขสี่ ชายผู้ว่าจ้างให้แวะปั๊มลุงเท่งที่อำเภอชะอำซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้เขาดื่มเครื่องดื่มนั้นและรู้สึกตัวอีกครั้งพบว่าตัวเองนอนอยู่ใกล้สระน้ำในป่าไผ่ เขาปวดท้องอย่างหนักไม่มีเรี่ยวแรงพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากป่าไผ่เพื่อขอความช่วยเหลือกระทั่งมีคนมาพบและช่วยนำส่งโรงพยาบาล ไม่กี่เดือนต่อมาไพฑูรย์ปัตตาลาโพถูกว่าจ้างจากชายปริศนาให้ตีรถเปล่าไปอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อขนของและรับลูกเมียมาอยู่กรุงเทพช่วงเย็นไพฑูรย์ไปรับชายคนนั้นในซอยรามคำแหงสิบแปดก่อนขับรถมุ่งหน้าลงใต้ตลอดทางชายปริศนาพยายามชวนคุยตีสนิท เมื่อถึงปั๊มลุงเท่งชายคนนั้นให้แวะเพื่อซื้อกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังพร้อมกับแสดงความมีน้ำใจซื้อกาแฟให้ไพฑูรย์ด้วย ไพฑูรย์จิบกาแฟไม่มากและหมดสติไป มารู้ตัวอีกครั้งอยู่ในป่าละเมาะพร้อมอาการหมดเรี่ยวแรงเจ็บปวดตามร่างกายลืมตาไม่ได้เขาพยายามที่จะคลานออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอย่างทุลักทุเล ตำรวจสภ.ชะอำสืบสวนทั้งสองคดีนี้เริ่มจากปั๊มน้ำมันที่แวะจอดในคดีของมนตรีกาลามกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อบันทึกภาพได้แต่ไม่ชัด แต่ว่าในคดีของไพฑูรย์เห็นลักษณะของคนร้ายชัดขึ้นจึงนำรูปของผู้ต้องสงสัยมาให้ไพฑูรย์ดูซึ่งเขามั่นใจว่านี่คือคนร้ายที่วางยาและชิงรถยนต์จนทำให้เขาเกือบจบชีวิต
ทางตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจึงได้ภาพของ ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มาแต่แต่ตอนนั้นได้ภาพมาก็ยังไม่รู้ว่าผู้ต้องหาคนนี้เป็นใครนะครับแต่ข้อมูลต่างๆที่ได้ในคดีนั้นก็เป็นประโยชน์ในคดีอื่นๆอีกหลายคดีนะครับจนสามารถเอามาวิเคราะห์แล้วก็สืบสวนจนทราบว่าตัวคนร้ายเป็นใคร
คนร้ายรายนี้คือนายนิรุตหรือจำลองสอนคำหารอายุ สี่สิบสาม ปี เขามีชื่อตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดสงขลาเคยมีภรรยาอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ และเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดนคดีพยายามฆ่าแม่ยายตัวเองเพราะไม่พอใจเขาสารภาพศาลจึงพิพากษาลงโทษแต่ให้รอลงอาญา จากนั้นไม่นานนายนิรุตฆ่าชิงทรัพย์เศรษฐีนีในตำบลโคกเครืออำเภอหนองกรุงศรีซึ่งหนึ่งในทรัพย์สินมีค่าคือรถยนต์แล้วนำไปขายให้แก๊งโจรกรรมรถยนต์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตำรวจสภ.หนองกรุงศรีจึงขอศาลออกหมายจับไว้แต่ยังจับตัวไม่ได้ เมื่อรู้ประวัติอันโชคโชนของคนร้ายตำรวจกองปราบจึงประสานขอหมายจับนายนิรุตจากสภ.หนองกรุงศรีเพื่อตามล่าตัวก่อนที่เขาจะลวงคนขับรถกระบะรับจ้างและวางยาชิงรถไปมากกว่านี้
พอเราทราบทราบตัวว่าคนร้ายเป็นใครแล้วเนี่ยการติดตามข้อมูลค่อนข้างจะได้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในคดีสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้ภาพกล้องวงจรปิดที่สนามบินหาดใหญ่ ว่าหลังจากที่เขา ฆ่าผู้ตายแล้วเอารถไปขายที่อำเภอหาดใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ให้ญาติเขาเนี่ยขับรถของผู้ตายเนี่ยมาส่งที่สนามบินหาดใหญ่เพื่อเดินทางกลับเข้ามากรุงเทพ นะครับเราก็ไปได้ภาพที่เขาขึ้นเครื่องก็เดินทางเราก็ไล่ตรวจสอบเส้นทางจากสนามบินสุวรรณภูมิว่าลงจากรถนั่งแท็กซี่คันไหนไปลงจุดไหน ไปลงจุดเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาก็มีความเขี้ยวหรือความระมัดระวังตัวมากเขาก็ไม่ลงบริเวณที่เขาพัก พอลงปุ๊บเขาก็ข้ามถนนสับขาหลอกตำรวจอีก แล้วก็ไปโดยสารรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างในการกลับเข้าที่พัก ก็คือเราก็ได้บริเวณคร่าวๆนะครับว่าเขาน่าจะพักบริเวณนี้นะครับเราก็ตีพื้นที่เป็นรัศมีประมาณห้าตารางกิโลเมตรแล้วก็ส่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบตามบ้านเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆจนไปได้เบาะแสสำคัญเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยพักอยู่ที่ศาลายาแล้วก็เคยว่าจ้างรถรับจ้างเนี่ยให้ขนย้ายจากห้องเช่าเขาเนี่ยไปห้องเช่าที่ใหม่ที่กระทุ่มแบน ทำให้เราทราบว่าเขาพักอยู่ที่นี่ก็ไปพบกับเจ้าของ อพาร์ตเมนต์ก็ไปขอความร่วมมือเขาเอารูปให้ดู เขาก็ยืนยันว่าโอเคพักตัวอยู่ เราก็จัดทีมเข้าชาร์จจับกลุ่มทันทีนะครับ
สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำรวจนำตัวนายนิรุตแถลงข่าว เขารับสารภาพรู้จักแก๊งโจรกรรมรถยนต์ในอำเภอหาดใหญ่ จึงวางแผนชิงรถยนต์ไปขายให้ แต่ไม่เชี่ยวชาญวิธีการอื่น จึงใช้ยาฆ่าแมลงยี่ห้อแลนเนตผสมเครื่องดื่มให้คนขับรถ เพราะเคยทำสวนมาก่อน และเคยใช้ยาฆ่าแมลงยี่ห้อนี้ ซึ่งเขาอ้างว่าไม่ได้วางยาให้ถึงตาย กะเพียงแค่ให้หมดสติเท่านั้น
เนื่องจากเขาก็มีอาชีพทำสวนทำอะไรมานะครับก็คงจะมีความชำนาญในเรื่องของการใช้พวกยากำจัดศัตรูพืชอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะครับว่าเขาเขาก็ปฏิเสธว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่านะครับเพียงแต่ว่าจากการพฤติการในการกระทำความผิดแล้วเนี่ย การการใช้การต่างๆเนี่ยมันมันย่อมเล็งเห็นผลแล้วล่ะว่าจะก่อให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้โอ้ยายาพวกนี้ช้อนเดียวก็หมดสติหรือว่าไปได้เลยครับเหยื่อส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าถูกเอาไปทิ้งในพื้นที่ที่มันห่างไกลผู้คนในพื้นที่ป่ารกร้างบางครั้งเนี่ยเขาแค่หมดสติยังไม่ถึงขนาดเสียชีวิตเลยแต่ว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บางศพก็ไปพบลักษณะเหมือนแบบเป็นโครงกระดูกแล้ว
ครับ นิรุต มีบางศพจำไม่ได้ด้วยว่า
จำจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่า
ฆ่าจนจำไม่ได้ว่าว่าเป็นใครทิ้งตรงไหนอะไรยังไงจำไม่ได้ไม่ได้สนใจเลย เอาแค่แบบ ประสงค์แค่จะชิงทรัพย์เขาอย่างเดียว
นายนิรุตวางยาคนขับรถกระบะรับจ้างชิงรถยนต์แปดคนเสียชีวิตห้าคนรอดชีวิตสองคน รู้ตัวว่าถูกวางยาหนึ่งคนจึงไล่นายนิรุตลงจากรถคือนายเจริญดาราน้อยโดยในผู้เสียชีวิตห้าคนพบศพสามคนยังไม่พบศพอีกสองคน ระหว่างตำรวจกองปราบคุมตัวอยู่ในห้องขังนายนิรุตพยายามใช้สายไฟคอมพิวเตอร์เก่าผูกคอตายแต่ไม่สำเร็จ หลังควบคุมตัวสอบสวนครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง ตำรวจกองปราบส่งตัวนายนิรุตให้สภ.คลองวานสอบสวนในคดีวางยาชิงรถนายสมศักดิ์ศรีจำปา เพียงคืนเดียวที่อยู่ในห้องขังนั้นเขาตัดสินใจใช้เสื้อที่สวมใส่ผูกคอตายกับลูกกรงห้องขัง ฆาตกรรายนี้ตัดสินใจเลือกความตายแทนการถูกคุมขังอันยาวนานแต่ก็เป็นการตัดชีวิตตัวเองพร้อมกับความลับจุดทิ้งศพเหยื่อผู้เสียชีวิตที่ยังสูญหาย ส่วนผู้รอดชีวิตก็ยังต้องเผชิญกับสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งหลังจากความตายของนายนิรุตก็ไม่ปรากฏเหตุการณ์แบบนี้ในทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่อีกเลย